ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็ฝากนะครับให้ทุกคนนะครับกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับแล้วตอนนี้ผมก็มีระบบสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีแจ้งข่าวสารทาง Discord อีกด้วยแล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ใน Discord นะผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ขอให้รับชมคลิปให้สนุกครับ อันนี้ก็จะเป็นเล่ม 11 บทที่ 1.2 นะครับต่อจากความเดิมตอนที่แล้วที่อายาโนะโคจิยังคงตกใจอยู่แล้วก็ได้ถามอาจารย์ว่า พวกคุณทั้งสองคุยอะไรกันแน่ตัวอาจารย์ก็บอกนะครับว่าไม่ได้คุยอะไรกันลึกมากและแค่บอกว่าจะมีคนมาแทนในวันประชุมแต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงแม้มันจะเล็กน้อยขนาดไหนก็ตามก็ให้ติดต่อเข้ามา และเหมือนชบาชิระจะพูดอะไรบางอย่างนะครับแต่เธอก็รู้ตัวว่าไม่สามารถพูดให้คิโยฟังได้ และเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงในตารางเรียนด้วยนะครับคืออาจารย์ชบาชิระก็บอกว่าก็ปกติดีที่คนทั่วไปนะครับอยากจะให้ติดต่อกลับหากมีการเปลี่ยนแปลงเวลานัดกันแต่พ่อของคิโอก็บอกว่าอาจจะติดต่อกลับหากมีการเปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งในตารางเรียนนะครับ ซึ่งคิโอก็ถามนะครับว่า ถึงแม้ว่าการที่คนที่ไม่เกี่ยวข้องจะโดนสลับก็ตามงั้นหรอ ซึ่งคิโอก็ขอดูตารางการประชุมนะครับซึ่งอาจารย์ชบาชิระก็คิดว่ามันไม่น่าเสียหายอะไรก็เลยเปิดตารางให้ดูนะครับก็จะมีวันที่ 26 28 30 และ 1 เมษายน ซึ่งคิโอก็ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มสุดท้าย ตัวอาจารย์ก็บอกว่าตัวเธอจะไม่บอกคิโอว่าอย่ากังวลกับความสัมพันธ์ในครอบครัวเลยตัวเธอไม่รู้รายละเอียดมากแต่ตัวเธอก็คิดว่าคงไม่มีพ่อแม่คนไหนไม่รักลูกหรอก เขาคงไม่สามารถทิ้งคิโอให้อยู่คนเดียวได้ซึ่งคิโอก็ตอบนะว่าอาจจะจริงซึ่งที่คิโอตอบแบบนั้นก็เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ที่จะเถียงกับความคิดของเธอและผู้ชายคนนั้นนะครับ แต่ตัวคิโอเองก็ยังสงสัยเพราะตัวคิโอเองก็คิดไม่ออกเลยว่าเขาคนนั้นนะครับจะมาประชุมด้วยเหตุผลแบบนี้ได้ เขาต้องการจะไล่คิโอด้วยมือของเขาเองโดยไม่ให้คนอื่นทำงั้นหรอ งั้นเขาก็ควรจะรู้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วว่ามันไร้ประโยชน์ที่จะเผชิญหน้ากับคิโอโดยตรง แต่ตอนนี้คิโอก็ยังคิดไม่ออกนะครับว่าเขาตกลงเข้าร่วมการประชุม3คนเพราะเหตุผลอะไรและมีเป้าหมายอะไรกันแน่ หลังจากการสิ้นสุดการประชุม ตัวคิโอเองก็ยังค้างคาใจกับคำถามนะครับแต่ตอนนี้ตัวคิโอมีแผนจะกินข้าวเย็นกับเคนครับในเวลา1 ทุ่มซึ่งตอนนี้เขาเหลือเวลาเตรียมตัวไม่มากแต่พอคิโอมาถึงห้องก็ได้เจอกับฮาชิโมโตะที่มาจากห้องของอาริสุนะครับที่มาดักรอเขาหน้าห้องคิโอเลยชวนฮาชิโมโตะเข้ามาคุยในห้องก่อนแล้วระหว่างที่เข้าไปในห้องตัวคิโอนั้นเหลือบไปเห็นคนคนหนึ่งนะครับอยู่ตรงบันไดฉุกเฉินและรู้สึกเหมือนว่าเขากำลังมองคิโออยู่แต่คิโอก็ไม่แน่ใจนะครับว่าตัวฮาชิโมโตะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหม ผมจะสรุปเนื้อหาที่ทั้งสองนะครับคุยกันให้ฟังนะครับตรงนี้มันค่อนข้างยาวนะเหมือนว่าทั้งสองจะคุยกันเรื่องที่คามุโระโดนไล่ออกและมีคนทำข้อมูลรั่วไหลนะครับ และเหมือนตัวฮาชิโมโตะก็บอกว่าเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับจากคนในห้องมาหลายวันแล้ว ซึ่งคิโอก็เคยได้ยินข่าวลือเรื่องนี้มาเหมือนกันที่ฮาชิโมโตะแอบทำสัญญาลับๆกับริวเอ็น ซึ่งฮาชิโมโตะก็กำลังกังวลเรื่องนี้อยู่และบอกว่าตัวเขาไม่มีทางเลือกคิโอก็บอกว่าถ้านายไม่อยากยอมรับก็ลองหาวิธีพิสูจน์ตัวเองดูสิ ตัวฮาชิโมโตะก็บอกครับว่าตัวเขาลองแล้วแต่ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ก็ยิ่งโดนสงสัยมากขึ้นกว่าเดิมและตอนนี้ตัวฮาชิโมโตะก็แทบจะทนไม่ไหวแล้วตัวเขาอยากจะร้องไห้ออกมา คิโยก็ได้ถามนะครับว่าแค่นี้มันยังไม่พออีกเหรอทำไมนายถึงต้องทรยศอริสุด้วย ฮาชิโมโตะที่กำลังซึ้งๆอยู่ก็ได้หยุดลงนะครับและได้บอกว่าตัวเขารู้สึกแปลกๆเหมือนกันที่ต้องทำตัวแบบนี้ คิโยก็ได้บอกว่าให้ฮาชิโมโตะกลับไปได้แล้วเพราะตัวเขามีนัดกับเค ฮาชิโมโตะก็ได้ถามกลับว่าแฟนของนายมันสำคัญกว่ามิตรภาพของพวกเรางั้นเหรอ ซึ่งคิโยก็ได้ขอโทษไปนะครับเพราะตัวเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตารางนัดได้และอีกอย่างตัวคิโยจำไม่ได้เลยว่าฮาชิโมโตะเคยเป็นเพื่อนสนิทกับคิโยมาก่อน ฮาชิโมโตะก็ได้ถอนหายใจและเอามือลงนะครับและถามว่าทำไมนายถึงคิดว่าฉันทรยศอริสุคิโยก็เลยตอบไปนะครับแต่คำตอบที่คิโยมันก็แบบว่ามาจากคนทั่วไปสามารถคิดได้นะครับ คิโยได้ตอบไปว่าตัวคิโยไม่ได้รู้มากขนาดนั้นแต่ตัวฮาชิโมโตะคงได้เงินตอบแทนเยอะเลยใช่ไหม ซึ่งคิโยก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าแบบว่าเสีย100แต้มแถมทำให้อริสุรู้สึกผิดราคามูโรก็โดนไล่ออกถึงแม้น่าจะเป็นเพียงผลพลอยได้จากการทดสอบแต่ตัวคิโยก็คิดนะครับว่า500,000หรือล้านหนึ่งนะครับหรือแม้จะมากกว่านี้มันก็ยังถูกเกินไปนะครับ นี่คือสิ่งที่คิโยคิดนะครับว่ามันไม่คุ้มเลยนะครับที่จะได้ล้านหนึ่งหรือได้มากกว่านี้นะครับแลกกับการทำอะไรแบบนี้แต่เหมือนฮาชิโมโตะก็จะรู้นะครับว่าคำตอบที่คิโยตอบตอนแรกมันไม่ได้จริงใจนะครับแล้วบอกว่าตัวเขานะครับอยากฟังความคิดเห็นของคิโยไม่ใช่ความคิดเห็นของคนอื่น คิโยก็บอกว่าเขาไม่มีอารมณ์ที่จะพูดในตอนนี้ ซึ่งจริงๆที่ฮาชิโมโตะมาวันนี้ก็เพื่อจะมาขอคำแนะนำนะครับและบอกคิโยว่าที่ตัวเองทรยศห้องเพื่ออยากจะโน้มน้าวอริสุ และเสนอให้อริสุดึงคิโยไปห้อง A ไม่ว่าเหตุผลไหนก็ตาม คิโยก็บอกว่าแนะนำงั้นเหรอนายแค่กำลังทำลายตัวเองในชั้นเรียนเท่านั้น แม้ว่าฮาชิโมโตะจะบอกอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ดูเหมือนว่าเขายังคงเก็บความลับไว้อยู่นะครับ ฮาชิโมโตะก็บอกว่าเขารวบรวมข้อมูลมาเยอะมากและทำงานหนักกว่าใครๆทำให้เขารู้ว่าคนที่เก่งที่สุดก็คือคิโยและเขาสามารถอธิบายเหตุผลได้ตั้งแต่ต้นแต่นั่นมันจะทำให้คิโยเสียเวลาเปล่าๆซึ่งคิโยเองก็บอกนะว่าถ้าคิโยเองบอกล่ะว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนฉลาดฮาชิโมโตะก็คงจะไม่เชื่อใช่ไหมซึ่งฮาชิโมโตะก็บอกนะว่าแน่นอนตัวเขายังเชื่ออยู่เสมอว่าคิโยเป็นคนเก่ง ถึงระดับที่สามารถพลิกอันดับคลาสได้ด้วยตนเอง และนั่นเป็นเหตุผลที่ตัวเขาขู่อริสุว่าถ้าไม่ยอมปกป้องคิโยตัวฮาชิโมโตะจะทรยศอริสุ ตัวคิโยเองก็บอกนะว่าตัวเขาเกลียดที่จะพูดแบบนี้ แต่มันคงเป็นฝันลมๆแรงๆพอครั้งที่แล้วเขาก็บอกว่าตัวเขาจะพิจารณาดูก่อนแต่เขาไม่เคยบอกว่า จะไปแบบเป็นทางการ ซึ่งฮาชิโมโตะก็บอกว่าถึงแม้จะโอนแต้มให้ได้ตัวคิโอเองก็จะไม่มาใช่ไหมคิโอก็ตอบว่าตอนนี้มันก็คงยังเป็นอย่างนั้นฮาชิโมโตะก็บอกนะว่าตัวเขาคิดไว้แล้วว่ามันต้องเป็นอย่างนี้คำตอบที่ดีที่สุดมันควรเป็นใช่แต่ถ้าคิโอตอบมาแบบนี้เขาก็คงไม่แปลกใจ ดูเหมือนว่าฮาชิโมโตะจะเตรียมตัวมาแล้วนะครับว่าคิโยอาจจะไม่ไปคลาส A แล้วก็ผมจะสรุปสั้นๆตรงนี้อีกนะครับเพราะว่ามันยาวมากดูเหมือนฮาชิโมโตะนะครับจะกล่าวถึงความเป็นไปได้ที่ตัวเขาจะชนะอาริสุเพราะคิดว่ายังไงตัวเขากับอาริสุคงคืนดีกันไม่ได้แล้วตัวคิโยก็ได้พูดไปนะครับว่าโอกาสมันมีน้อยถึงแม้ตัวคิโยจะช่วยก็ตาม ตอนนี้คิโยยังพูดอะไรไม่ได้มากเพราะมันขึ้นอยู่กับการสอบในอนาคต และตอนนี้คิโยคิดว่าอาริสุอาจจะต้องการไล่นายออกมากกว่าการไล่ริวเอสออกซะอีกในตอนนี้ และถึงแม้ว่านายจะไล่อาริสุออกได้นายก็อาจจะถูกไล่ออกไปด้วยและถ้าเป็นแบบนั้นริวเอนก็จะไม่ต้องเสี่ยงว่าฮาชิโมโตะจะทรยศเขาไหมและในขณะนั้นเขาก็จะสามารถกำจัดศัตรูไปได้อีกหนึ่งคนเท่ากับว่าริวเอนปาก้อนหินก้อนเดียวได้นกถึง2ตัวและคิโยก็บอกประมาณว่าฮาชิโมโตะจะพยายามสู้กับอริสุทำไมทั้งที่รู้ว่าไม่มีโอกาสชนะ ฮาชิโมโตะก็บอกนะว่าอย่าคิดแบบนั้นเลยตัวเขาคิดว่าเขาก็อาจจะมีสิทธิชนะเหมือนกัน ซึ่งการพูดคุยกับฮาชิโมโตะดูเหมือนว่ามันจะนานกว่าที่คิโยคิดไว้นะครับแต่ตัวฮาชิโมโตะก็ได้ขอโทษและบอกว่าเคจะมาแล้วใช่ไหมตัวเขาพูดนานเกินไปแล้วซึ่งตัวคิโยนะครับก็ได้ออกไปข้างนอกกับฮาชิโมโตะและไปซื้ออาหารเย็นด้วยก็คือไปส่งฮาชิโมโตะนั่นแหละ ระหว่างนั้นทั้งคู่ก็ได้พบกับโมริชิตะนะครับ ซึ่งตัวเธอก็บอกว่าบังเอิญจังเลยนะอายุโนโคจิ หลังๆมานี้ตัวคิโยเจอกับโมริชิตะบ่อยมากนะครับและเมื่อไหร่ที่ทั้งคู่เจอกันก็มักจะหยุดคุยกันเสมอและเหมือนโมริชิตะก็จะเรียกฮาชิโมโตะว่าคนทรยศนะครับและดูเหมือนว่าคนที่อยู่ตรงบันไดหนีไฟตอนแรกก็คือตัวของโมริชิตะนั่นเอง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะและดูเหมือนว่าเธอจะจับโป๊ะได้ว่าฮาชิโมโตะเข้าไปในห้องของคิโยนานเกินไปทั้งสองคนคงจะคุยอะไรกันเยอะกว่าที่คิด ซึ่งระหว่างที่ทั้งสามเดินครับดูเหมือนคิโยก็จะถามฮาชิโมโตะว่าโมริชิตะเป็นคนยังไงในห้อง ซึ่งฮาชิโมโตะก็บอกนะว่าเธอเป็นคนฉลาดแต่ก็ตามที่เห็นเธอชอบทำนิสัยแปลกๆและทำอะไรอยู่คนเดียวเสมอในขณะที่คิโยกำลังถามเคผ่านทางโทรศัพท์นะครับว่าจะกินอะไรก็ได้มีคนเดินเข้ามาทักนะครับก็คือยามามุระจากห้องเดียวกับฮาชิโมโตะและโมริชิตะนะครับ ตัวยามามุระก็ได้สวัสดีคิโยและฮาชิโมโตะนะครับ ซึ่งตัวฮาชิโมโตะก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่ตัวเขาเห็นยามามุระมาที่ร้านสะดวกซื้อ คิโยก็สงสัยนะครับว่าที่ฮาชิโมโตะพูดแบบนี้เพราะเป็นนิสัยหรือเพราะว่าตัวเขาสัมผัสอะไรบางอย่างได้กันแน่ ซึ่งฮาชิโมโตะก็เหมือนจะพยายามสืบเรื่องอะไรบางอย่างนะครับแต่ก็จบที่ว่าตัวโมริชิตะเดินเข้ามาแล้วบอกว่ามันแปลกมากที่ยามามุระจะคุยกับเด็กผู้ชายคนอื่นนี่หรือเปล่าที่เขาเรียกว่าความรักนะ ซึ่งตัวฮาชิโมโตะก็บอกนะว่าไม่ใช่แต่ตัวยามามุระเองก็คงสงสัยตัวฮาชิโมโตะอยู่เหมือนกัน แล้วก็ได้คุยกันนะครับ ซึ่งด้วยความที่ร้านมันแคบนะครับตัวยามามุระก็เลยเดินไปชนกับคนอื่นแต่เธอคนนั้นก็บอกว่าไม่เป็นไรนะครับ เธอได้ถามชื่อชาและวิธีกินนะครับพร้อมเรียกชื่อคิโยซึ่งคนคนนั้นก็คือคิริวอินนะครับจากปี3ห้อง B คิโยก็ได้บอกนะว่าตัวเขาไม่เคยกินยี่ห้อนี้มาก่อนเลยบอกไม่ได้ตัวคิริอินได้ทักทายโมริชิตะและยามามุระนะครับและได้ถามว่าพวกเธออยู่ห้องเดียวกับคิโยเหรอซึ่งพวกเธอก็ตอบนะครับว่าไม่เพราะว่าพวกเธออยู่ห้อง A นะครับ ฮาชิโมโตะก็ได้แนะนำตัวเหมือนกันคิริอินนะครับเลยบอกว่าคิโยดูแลเพื่อนดีๆนะแล้วตัวเธอก็บอกว่าจะจำพวกเขาทั้ง3คนไว้ ซึ่งเหมือนว่าคิริอินจะพูดเป็นพิธีเฉยๆนะครับแล้วตรงนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าใครถามว่าคิโยน่าสนิทกับคิริอินมากเกินไปไหม คิริอินครับโด่งดังเพราะว่าเธอไม่เคยคบกับใครมาก่อน ฮาชิโมโตะยังคงมองดูด้านหลังของคิริอินนะครับในขณะที่เธอเดินไปยังหอพัก ก็จบไปแล้วครับสำหรับบท 1.2 นะครับ ก็คือบท 1 นะครับจบบท 1 นะครับจะขึ้นบท 2ไอ้ตรงนี้ผมตัดออกไปหลายอย่างมากเลยนะครับ ก็คือไอ้จังหวะที่ยามามุระมาคุยด้วย แล้วก็จังหวะที่ฮาชิโมโตะ เอ้ยโมริชิตะมาคุยด้วย แล้วก็จังหวะที่คิริอินนะครับ จริงๆมันมีมากกว่านี้แต่ผมสรุปใจความสั้นๆมาให้นะครับ แล้วก็ไอ้ตอนสุดท้ายผมไม่แน่ใจว่า แปลถูกไหมนะที่บอกว่าคิริอินโด่งดังเพราะว่าเธอไม่เคยคบกับใคร ไม่รู้ว่าคบในที่นี้หมายถึง เรื่องแฟนหรือว่าเรื่องเพื่อนหรือว่าเรื่องพันธมิตรนะครับ อันนี้ทุกคนก็น่าจะต้องตีความกันเองนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับทุกคน ไม่รู้ว่าคลิปนี้ยาวกี่นาทีนะแต่พยายามตัดให้สั้นแล้วก็ให้มันกระชับที่สุดนะครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายขอให้โชคดีครับ